ครับผม สวัสดีครับ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ตรงกับวันเสาร์นะครับเนาะ ก็มาพบกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้วันที่ 21 นะครับ วันเสาร์ที่ 21 นะครับ วันที่ 20 ก็ผ่านมาแล้วนะครับ เป็นยังไงนะครับ พี่น้อง FC ทุกคนนะครับ กับหวยลาวพัฒนานะครับเนาะ ของเซียนลุนนะครับ ของเซียนลุนที่ให้ไว้นะครับเนาะ ใครถูกกันบ้างเอ่ย ใครถูกกันบ้างเอ่ยนะครับ พี่น้องนะครับ ทางแอดก็ไม่ได้ซื้อเด้อ ทางแอดนะครับ แอดมีดวงไม่มีดวงกับทางนี้นะครับเนาะ รู้สึกว่าซื้อยามใดมันบ่ออกจักเทื่อเนี่ยเนาะ นะครับ คันบ่ซื้อนี่มันออกโลดนะครับ พี่น้องนะ ก็เลยบ่อยากซื้อปานใดนะครับเนาะ ก็มาดูกันนะครับเนาะ นะ คำเตือนนะครับเนาะ คำเตือนนะครับ คลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางนะครับเนาะ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆ ทั้งสิ้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับนะ เมื่อวานนี้ก็เข้าทางหวยลาวแล้วก็หวยฮานอยเด้อ วันนี้ยังไม่ทันลงฮานอยเลยนะครับเนาะ เดี๋ยวจะลงฮานอยให้ FC ด้วยนะครับเนาะ นะครับ สามสี่นอยนะครับ สี่นอยนะครับเนาะ นะ มัดรวมกันเลยนะครับ นะ เดี๋ยวลงพูดคุยกันนะครับเนาะ นะ กับคุยกันหลังหวยออกนะครับเนาะ แล้วก็มาแสดงความยินดีกับ FC ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ที่ใครนะครับที่ถูกนะกับหวยลาวนะครับเนาะ เมื่อวานนะครับ เมื่อคืนนะครับเนาะ เมื่อคืนนะครับเนาะ นะครับ ก็ขอให้ทุกคนนะครับเนาะ จงโชคดีอย่างนี้ตลอดไปนะครับเนาะ นะครับ มันออกอะไรนะครับเนาะ FC นะครับ มันออกเลขอะไรนะครับเนาะ นะครับ 508 644 นะครับเนาะ ออกเลขเบิ้ลนะครับเนาะ พี่น้อง เราก็มาดูกันนะครับเนาะ ว่ามัน ตัวที่มันออก ออกตัวไหนกันไปนะครับเนาะ นี่ครับ นะครับ ลาวพัฒนานะครับเนาะ 20 กันยายน 2567 เซียนลุนนะครับ วันศุกร์ ให้วิ่ง 6 กับ 7 นะครับ มันเข้าที่เลข 6 นะครับเนาะ เลขวิ่งคือเลข 6 นะครับ นะครับ จับคู่ให้มี 61 26 85 86 05 12 ก็เข้าอยู่ 86 นะครับเนาะ อันคู่นี้นะครับ เซียนไม่ได้วงกลมเด้อนะครับเนาะ งวดนี้เนี่ย เข้าตัวที่ไม่ได้วงกลมนี่แหละครับเนาะ เนี่ยนะครับ แล้วก็ 71 27 95 96 06 29 สองตัวก็ 026 126 195 นะครับเนาะ นะ ปรากฏว่ามันออก 508 644 นะครับ นะ ก็ใครถูกกันบ้างเอ่ย ใครถูกกันบ้างเอ่ยนะครับ FC ทุกคน นะครับ นะ ก็ขอให้กดติดตามกันไว้นะครับ ขอให้กดติดตามกันไว้สำหรับ FC ทุกคนทุกท่านนะครับเนาะ ที่นะ FC ของเซียนลุนนะครับเนาะ นะครับ ก็ติดตามกันไว้ กดติดตามกันไว้เด้อ เพื่อไม่ได้พลาดคลิปดีๆ คลิปใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลไทยหรือรัฐบาลลาวนะครับเนาะ ก็ปล่อยไปให้หมดแล้วนะครับ สำหรับเซียนลุนนะครับเนาะ ไม่ว่าจะเป็น 2 ตัวบนล่างนะครับ แล้วก็ 3 ตัวโต๊ดนะครับเนาะ ก็นะครับ ได้ลงไว้ให้ FC เรียบร้อยแล้วเด้อนะครับเนาะ ให้ไปกดเบิ่งเด้อนะครับ ตัวไหนผู้ที่ติดตามนะครับเนาะ ช่องจำนองพาม่วนนะครับเนาะ ก็จะได้เห็นนะครับเนาะ นะครับ นะ ส่วนลาวพัฒนานะครับเนาะ ก็จะลงให้ทั้งวันจันทร์พุธศุกร์นะครับ นะ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ กดติดตามไว้นะครับเนาะ เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ นะครับเนาะ จากช่องจำนองพาม่วนนะครับเนาะ สำหรับอาจารย์ทั้งหลายนะครับเนาะ ท่านอาจารย์ทั้งหลายที่มีแนวทางดีๆ นะครับเนาะ ที่จะมาฝากให้กับ FC นะครับเนาะ ก็ติดต่อได้เลยนะครับ 0625397669 เบอร์นี้นะครับเนาะ เบอร์ของแอดเองเด้อนี่ครับเนาะ เบอร์ของแอดนะครับ นะ ทางช่องจำนองพาม่วนนี่แหละนะครับเนาะ นะครับ ทางช่องจำนองพาม่วนนี่แหละนะครับเนาะ FC นะครับ วันนี้ก็มาแสดงความยินดีให้กับ FC ทุกคนทุกท่านนะครับเนาะ ที่ถูกตัวนี้นะครับเนาะ 86 ตรงๆ เลยนะครับ 86 ตรงๆ นะครับเนาะ ไม่ต้องกลับเลยนะครับ FC นะครับ นี่ครับเนาะ นะ ผู้ใดได้ซื้อไว้ก็คงจะไม่ผิดหวังกันแน่นอนนะครับเนาะ นะ สำหรับท่านใดที่มีโชคมีลาภนะครับเนาะ ที่ถูกกับหวยลาวนะครับ หรือว่ารัฐบาลไทยนะเนาะ ที่อยากมีสินน้ำใจนะครับ มีสินน้ำใจให้กับทางเซียนนะครับเนาะ เซียนลุนนะครับเนาะ นะครับ เซียนลุนก็ไม่ได้เรียกร้องอะไรนะครับเนาะ แต่ว่าถ้าใครมีสินน้ำใจนะครับเนาะ นะครับ มีน้ำใจนะครับเนาะ ที่ถูกแล้วก็อยากมีสินน้ำใจค่าน้ำชากาแฟ ค่าสมุดปากกาดินสอก็ดีนะครับเนาะ นะครับ ก็ติดต่อได้เลยนะครับเนาะ ทางช่องจำนองพาม่วนนี่ก็ได้นะครับเนาะ นะ หรือว่าติดต่อไปทางช่องเฮฮาพารวย หรือว่าช่องมนตการพารวยก็แล้วแต่นะครับเนาะ หลายๆ คนหลายๆ ช่องนะครับเนาะ นะครับ ติดต่อไปนะครับเนาะ ก็ติดต่อสอบถามนะครับ บัญชีนะครับเนาะ นะครับ ของอาเซียนนะครับเนาะ เพราะว่าเลขบัญชีหรือว่าอะไรก็ตามนะครับ จะไม่สามารถที่จะเอาลงช่องได้เด้อนะครับเนาะ เพราะว่าลงช่องไปเดี๋ยวมันจะโดนเป็นการเรี่ยไรนะครับเนาะ แล้วมันก็จะโดนตัดโดนปิดนะครับ ก็ต้องให้ FC ต้องเข้าใจด้วยนะครับเนาะ ก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นคำเตือนเด้อนะครับ คำเตือนนะครับ คลิปนี้นะครับเนาะ นะครับ เป็นคำเตือนนะครับ จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางนะครับเนาะ นะครับ มันก็ไม่ได้สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆ ทั้งสิ้นเด้อนะครับเนาะ นะครับ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ เดี๋ยวจะเอาให้ดูนะครับเนาะ ไหนๆ สรุปแล้วก็สรุปให้หมดเลยนะครับเนาะ ขออภัยเด้อนะครับ FC นี่ครับ ฮานอยนะครับเนาะ ฮานอยไม่ได้ลงทางคลิป ไม่ได้ลงทางช่องนะครับเนาะ ก็เลยไปไม่ทันนะครับเนาะ ก็เลยลงทางช็อตนะครับเนาะ คลิปช็อตเด้อนะครับเนาะ นี่นะครับเนาะ ฮานอยที่ผ่านมานะครับเนาะ วันที่ 20 คือกันนะครับเนาะ นะครับ วันที่ 20 นะครับ ก็พร้อมกับหวยลาวพัฒนานี่แหละนะครับเนาะ นะครับ แอดก็ได้ลงไว้ให้นะครับเนาะ นะครับ นะ มีตัวไหนเข้าบ้างนะครับเนาะ มีตัวไหนเข้าบ้างนะครับเนาะ เดี๋ยวมาดูกัน เข้าหรือบ่เข้านะครับเนาะ นะครับ ที่จัดให้วิ่ง 6 กับ 7 ไว้นะครับเนาะ นะครับ นอยเฉพาะกิจนะครับ ออก 421 แล้วก็ 27 นะครับ เข้าตัวกลับตัวนี้นะครับเนาะ เฉพาะกิจนะครับ นี่ครับ เข้าตัวกลับนะครับ มันออก 27 เด้อ มันออก 27 มันออกอะไร 421 27 นะครับเนาะ เข้าตัวนี้นะครับเนาะ เฉพาะกิจ แล้วก็พิเศษ พิเศษออก 551 แล้วก็ 01 นะครับ อยู่ในนี้มีไหม ไม่มีนะครับเนาะ เฉพาะกิจไม่เข้า ปกตินะครับ นะครับ ปกติ 557 มีแต่ 5 แท้เนาะ 57 แล้วก็ 77 นะครับ เข้า 75 ตัวนี้นะครับเนาะ ตัวกลับอีกแล้วนะครับเนาะ นี่เข้าตัวนี้นะครับ ครับ นี่ปกติเด้อนะครับ อันนี้พิเศษ เฉพาะกิจอันเนี้ยนะ เฉพาะกิจนะครับ แล้วก็ VIP นี่ VIP ออก 261 แล้วก็ 31 นะครับ 261 กับ 31 นะครับเนาะ ก็เข้าตัวนี้ตรงๆ นะครับ นี่ เข้าคู่นี้ตรงๆ แน่ เสียดายชุดนี้ครับ FC นะครับนี่ มันออก 2 นะครับ ผมให้ 361 ปู๊ เสียดายคักๆ นะครับเนาะ นี่ครับเนาะ เข้าไปสามนอยนะครับเนาะ สามนอยนะครับ FC นะครับเนาะ อ่ะ วันนี้ก็มาลงให้ใหม่นะครับเนาะ จากช่องจำนองพาม่วนกันแล้วกันนะครับเนาะ ฮานอยมัดรวมเดี๋ยวลงก่อนนะครับ เดี๋ยวลงก่อนเลยนะครับเนาะ เดี๋ยวจะไม่ทันนะครับเนาะ อ่ะ วันนี้ก็ขอให้ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ นะ กดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ไว้ให้นำเด้อนะครับ เพื่อไม่ได้พลาดคลิปดีๆ คลิปใหม่ๆ ต่อไปนะครับเนาะ สำหรับวันนี้ก็ขอนะ เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้านะครับเนาะ ฮานอยมัดรวมเด้อนะครับ วันนี้วันที่ 21 นะครับ อ่ะ จัดไป สวัสดีครับผม